สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า การบวกการลบทศนิยมค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะเรียนจบชั่วโมงนี้แล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถบวกและลบทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ การบวกการลบทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง เดี๋ยวให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ว่าผลบวกของ หนึ่งจุดหนึ่ง บวกกับ สองจุดเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ ในแถวที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ภาพสีเหลืองนะคะ ที่ระบายสีเต็มช่องสีเหลือง เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ระบายเต็มเท่ากับ หนึ่ง ถูกไหม แล้วก็ พอถัดมาด้านหลังเห็นไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น สิบ ช่อง ใช่ไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น สิบ ช่องเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสีหนึ่งช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็คือ หนึ่งในสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนดูถัดมาภาพสีน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูนะคะ ด้านล่างนะคะ อ่ะ ภาพแรกนะคะ มีทั้งหมด สอง รูปด้วยกันนะคะ คือรูปนี้กับรูปนี้เต็มทั้งสองรูปนั่นก็คือ หนึ่งบวกหนึ่ง เป็น สอง ถูกไหมคะ และทีนี้พอด้านหลังแบ่งออกเป็น สิบ ช่อง ระบายสีไป เจ็ด ช่องนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด สอง บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็เท่ากับ สองจุดเจ็ด ถูกไหมคะ ทีนี้เราเอาจำนวนเต็มมาบวกกันค่ะ หนึ่ง บวกกับ สอง แถวด้านหน้านะคะ สีเหลืองบวกสีชมพูที่เป็นสีสีนะคะ สี สีเหลืองตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกสีชมพูตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เป็น สาม ตรงนี้ถูกไหม ทีนี้พอในส่วนของที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ที่เป็นทศนิยมนะคะ ภาพแรกเป็นคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ภาพที่สองคือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดแปด นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ทีนี้ สาม รวมกับ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะ มันก็มีค่าเท่ากับ สามจุดแปด นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาผลบวกของ ศูนย์จุดสองสี่ บวกกับ ศูนย์จุดสามห้า กันค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่า ศูนย์จุดสองสี่ นะคะ ก็คือมาจาก ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถูกไหม ศูนย์จุดสอง ไอ้สอง ก็คือหลักส่วนสิบ ถูกต้องไหมคะ เพราะ อ่า แล้วก็ สี่ ก็อยู่ในหลักส่วนร้อย ถูกไหม คนละตำแหน่งกันนะคะ บวกกันก็เป็น ศูนย์จุดสองสี่ นะคะ อ่า มาดูค่ะ เรามาดู ศูนย์จุดสามห้า เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ เหมือนกับว่า สิบ บวกกับ ห้า มันเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้า ถูกไหม เราเอา ศูนย์ บวก ห้า ได้ ห้า แล้วก็ หนึ่ง ไม่มีตัวบวกก็เป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกัน หลักเดียวกันบวกด้วยกัน หลักต่างกันก็ บวกด้วยกันนะคะ หลักต่างกันเรามาบวกด้วยกันไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ดังนั้น ศูนย์จุดสองสี่ สอง ถูกไหมคะ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสาม สอง กับ สาม อยู่ในหลักเดียวกันก็คือหลักส่วนสิบนำมาบวกกันเป็น ศูนย์จุดห้า ถูกไหมคะ ทีนี้ ศูนย์จุดสอง ตัวนี้นะคะ กับ ศูนย์จุดสาม ตัวนี้มันอยู่ในหลักเดียวกันคือหลักส่วนสิบนำมาบวกกันได้เป็น ศูนย์จุดห้า คราวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อันนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าห้า อยู่ในหลักส่วนร้อยเช่นเดียวกัน นำมาบวกกันได้ก็เป็น สี่บวกห้า ก็เป็น เก้า นะคะ มันจึงได้เป็น ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เป็นเท่าไหร่คะ มันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าเก้า ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนพิจารณาดูดีๆ ถ้าเราบวกกันได้เลย อย่างเช่น อ่ะ ข้างหน้านะคะ นักเรียนดูนะ ข้างหน้าจะเป็นศูนย์ คือหลักหน่วย ถูกไหมคะ ทีนี้เป็นจุดทศนิยม เป็นจุดทศนิยม หลังจุดทศนิยม หลักแรกก็คือหลักส่วนสิบ ถูกไหมคะ หลักส่วนสิบ สอง บวกกับสาม ก็เป็น ห้า ถูกไหม ทีนี้เรามาดูที่หลักถัดไปค่ะ สี่กับห้า สอง จำนวนนี้นะคะ ก็คืออยู่ในหลักส่วนร้อย บวกกันได้เลย สี่บวกห้า ก็เท่ากับ เก้า ดังนั้น ศูนย์จุดสองสี่ บวก ศูนย์จุดสามห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะคะ การบวกทศนิยมที่ไม่มีการทด เราจะใช้หลักการเดียวกันกับการบวกจำนวนนับนะคะ โดยนำจำนวนนับที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน และการบวกจำนวนในหลัก เราต้องบวกจำนวนในหลักขวาสุดก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนเห็นจุดทศนิยมไหมคะ แปดสิบสี่จุดสามสอง บวกด้วย สิบสามจุดห้าหนึ่ง ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นจุดทศนิยมไหม หลักการบวกลบทศนิยม เราต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันก่อน สังเกตว่าทั้งสองจำนวนนี้ต่างก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้น ดูยังไงว่าเป็นสองตำแหน่ง ดูหลังจุดทศนิยมค่ะ สามสอง มีสองตำแหน่ง ห้าหนึ่ง มีสองตำแหน่ง อันนี้คือทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็วางจุดทศนิยมให้ตรงกัน อย่างอื่นไม่ต้องแคร์ แคร์แค่จุดทศนิยมอย่างเดียวให้วางให้ตรงกันนะคะ มันก็จะได้เป็น แปดสิบสี่จุดสามสอง บวกด้วย สิบสามจุดห้าหนึ่ง ก็บวกปกติค่ะ บวกจาก ขวาสุดก่อนหรือจากหลังไปหน้า เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น บวกกันที่หลักส่วนร้อยก่อนก็คือ สอง บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ สาม ต่อไปหลักส่วนสิบค่ะ สาม บวกห้า ก็เท่ากับ แปด จุดบวกจุดไม่ต้องบวกนะคะ ดึงจุดลงมาเลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นหลักหน่วยค่ะ สี่ บวกสาม เท่ากับ เจ็ด แล้วก็บวกหลักสิบก็คือ แปด บวกหนึ่ง เท่ากับ เก้า ดังนั้นก็จะได้จะได้เป็นคำตอบก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ คล้ายๆกับการบวกทศนิยม เอ้ย คล้ายๆกับการบวกจำนวนนับปกตินะคะ ต่อไปค่ะ มาดูผลบวกของ เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง บวกกับ สองจุดห้า สองจุดสองห้าเก้า สังเกตว่า เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ถูกไหมคะ บวกกับ สองจุดสองห้าเก้า เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ทำยังไงเอ่ย คุณครูบอกแล้วว่าให้เราแคร์แค่จุดทศนิยมอย่างเดียว วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ครูเน้นเลยนะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกัน ทีนี้จำนวนแรก เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง มีหลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็จุดทศนิยม แล้วก็หลักหกก็คือหลักส่วนสิบ หนึ่งคือหลักส่วนร้อย อันนี้ศูนย์ เดี๋ยวครูค่อยอธิบายนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวบวกค่ะ สองจุดสองห้าเก้า สอง อยู่ในหลักหน่วย ก็วางให้ตรงกับหลักหน่วยก็คือสี่ ถูกไหมคะ ทีนี้ สอง ก็คือหลักส่วน อ่ะ เห็นไหม วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ถัดไป สอง ตัวถัดมาก็คืออยู่ในหลักส่วนสิบ วางให้ตรงกับหก ซึ่งอยู่ในหลักส่วนสิบเหมือนกัน ห้า อยู่ในหลักส่วนร้อย วางให้ตรงกับหนึ่ง อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ และเก้า อยู่ในหลักส่วนพัน ด้านบนจะใส่ศูนย์ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ มีค่าเท่ากัน เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง กับ เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่งศูนย์ มีค่าเท่ากันนะคะ จะใส่ศูนย์ก็ได้ แต่ว่าใส่ศูนย์เพื่อให้สะดวก เพื่อให้คุ้นชินในการบวกนะคะ เลยใส่ศูนย์ลงไป ทีนี้ก็บวกตามปกติค่ะ บวกจากหลังไปหน้านะคะ จากขวาสุดก่อน ศูนย์มาบวกที่หลักส่วนพันกันก่อน ศูนย์บวกด้วยเก้าก็เท่ากับเก้า หลักส่วนร้อย หนึ่งบวกด้วยห้าก็เท่ากับหก หลักส่วนสิบ หกบวกด้วยสองเท่ากับแปด จุดใส่ไว้เหมือนเดิม ต่อไปมาบวกที่หลักหน่วยค่ะ สี่บวกสองเท่ากับหก เจ็ด หลักสิบ ไม่มีตัวบวกก็ดึงเจ็ดลงมาเลย คำตอบก็คือ เจ็ดสิบหกจุดแปดหกเก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูการบวกทศนิยมที่มีการทดกันบ้างค่ะ มาดูพิจารณาผลบวกของ ศูนย์จุดสามหก บวกด้วย ศูนย์จุดสี่แปด กันนะคะ ศูนย์จุดสามหก มาจากอะไรคะ มาจาก ศูนย์จุดสาม บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะคะ กลายเป็น ศูนย์จุดสามหก ต่อไป ศูนย์จุดสี่แปด ก็มาจาก ศูนย์จุดสี่ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็กลายเป็น ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ เรามาดูว่า อ่ะ อันนี้ครูสรุปรวดเดียวเลยนะคะ มาดูทางซ้ายมือตัวอักษรสีฟ้านะคะ จากรูปนะคะ จะได้ว่าอะไรคะ ศูนย์จุดสามหก กับ ศูนย์จุดสี่แปด ต่างเป็นทศนิยมสองตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ เวลาเราบวกก็บวกปกตินะคะ บวกจากขวาก่อน หลักส่วนร้อยถูกไหมคะ ก็คือหกกับแปด หกบวกแปดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่ใส่สี่ทด หนึ่ง ถูกไหมทดหนึ่งที่หลักถัดไปเหมือนบวกจำนวนนับปกติเลย ต่อมาสามบวกสี่ในหลัก อันนี้คือหลักส่วนสิบนะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดบวกหนึ่งที่ทดก็เป็นแปด ดังนั้น ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นั่นเองค่ะ การบวกทศนิยมที่มีการทดนะคะ ให้เราใช้หลักการเดียวกับการบวกจำนวนนับนะคะ โดยนำจำนวนนับที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน การบวกจำนวน ในหลักขวาสุดก่อนนะคะ ถ้าบวกครบสิบหรือมากกว่าสิบให้ทดจำนวนที่ครบสิบในหลักถัดไปทางซ้าย นั่นก็คือการทดปกตินั่นเองนะคะ คล้ายๆมันเหมือนเลยกับการบวกจำนวนนับปกติ เพียงแค่เรามีจุดทศนิยมเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองค่ะ มาดูค่ะ ให้นักเรียนพิจารณา ห้าจุดเก้า บวก ศูนย์จุดหก คุณครูก็จะวางปกติ ห้าจุดเก้า บวก ศูนย์จุดหก เราเน้นที่จุดทศนิยม วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ห้าจุดเก้า และ ศูนย์จุดหก ต่างเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทั้งสิ้น เก้า และ หก ก็เป็นทศนิยมในหลัก อยู่ในตำแหน่งก็คืออยู่ในหลักส่วนสิบ เพราะฉะนั้นบวกกันได้เลย เก้า บวก หก เท่ากับ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ที่หลักถัดไป ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้หลักหน่วยบวกกัน ห้า บวก ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ บวกที่ทดอีก หนึ่ง ก็เป็น หก ดังนั้นก็ตอบ หกจุดห้า ง่ายๆ แค่นี้นะคะ มาพิจารณากันต่อค่ะ หกสิบเอ็ด บวก อ๋อ ขอโทษค่ะ หกสิบเอ็ดจุดหกสี่ บวกด้วย สิบเจ็ดจุดห้าแปด นะคะ ทั้ง หกสิบเอ็ดจุดหกสี่ และ สิบเจ็ดจุดห้าแปด ต่างก็เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นหลักง่ายๆที่คุณครูบอกไว้เสมอย้ำเลยนะคะ ว่าการบวกทศนิยมต้องวาง จุดทศนิยมให้ตรงกัน นะคะ ย้ำนะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ หกสิบเอ็ดจุดหกสี่ มีหลักสิบ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ และก็หลักส่วนร้อย สิบเจ็ดจุดห้าแปด ก็มีหลักสิบ หลักหน่วย หลักส่วนสิบ และหลักส่วนร้อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็บวกกันได้เลย สี่บวกแปด ก็เท่ากับ สิบสอง ใส่ สอง ทดหนึ่ง บวกปกติไหมคะ ทีนี้ ห้าบวกหก หกบวกห้า เท่ากับ สิบเอ็ด บวกที่อีกหนึ่งที่ทดอยู่ก็เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทดหนึ่ง แล้วก็เราก็ใส่จุดตามปกติเราเจอจุดใส่จุดเลยค่ะ ทีนี้ หนึ่งบวกเจ็ด ก็เท่ากับ แปด บวกหนึ่ง ที่ทดก็เท่ากับ เก้า หกบวกหนึ่ง ก็เท่ากับ เจ็ด ง่ายๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ อันนี้ให้ทำเฉพาะข้อคู่นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวกลัวนักเรียนเหนื่อยนะคะ คุณครูก็เลยให้ทำเฉพาะข้อคู่ก็พอนะคะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นพยายามทำตามตัวอย่างนะคะ ขีดเส้นตรงเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยนะลูกนะ อ่ะ มาดูค่ะ ข้อที่สอง สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ สี่สิบเอ็ดจุดแปด บวกด้วย ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า นะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถูกไหม ก็คือมีแค่แปด หลักส่วนสิบ ทีนี้ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า มีทศนิยมสองตำแหน่งก็คือหนึ่งกับเก้า หลักส่วนสิบ และหลักส่วนร้อย เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราสามารถที่จะใส่ศูนย์ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด กับ สี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ มีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ศูนย์แล้วก็บวกตามปกติเลยค่ะ ศูนย์บวกเก้าก็เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ แปดบวกหนึ่งก็เท่ากับเก้า จุดใส่ปกติ หนึ่งบวกหกก็เท่ากับเจ็ด สี่บวกสองก็เท่ากับหก ง่ายๆแค่นี้นะคะ ตอบ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบสี่ บวก สามร้อยห้าสิบสี่จุดสองสาม บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบสามจุดหกสี่ นะคะ ก็จะได้เป็น สามร้อยห้าสิบสี่จุดสองสาม บวกด้วย สี่ร้อยสามสิบสามจุดหกสี่ ทั้งสองจำนวนนี้ต่างเป็นทศนิยมสองตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือวางจุดทศนิยมให้ตรงกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ วางให้ตรงกัน ทีนี้หลักมันก็จะตรงกันเอง มันก็จะอยู่ในตำแหน่งของมันนะคะ ทีนี้ก็บวกกันเลย หลักส่วนร้อย สาม บวกด้วยสี่ก็เท่ากับเจ็ดนะคะ สอง บวกด้วยหกก็เท่ากับแปด จุดเหมือนเดิมนะคะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ห้าบวกสามเท่ากับแปด และสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะ ดังนั้นตอบ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะคะ เขียนตอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่านักเรียนนะคะ อย่าลืมทำข้อคู่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างข้อ สิบหก ให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นการบวกทศนิยม สาม จำนวนนะคะ สองร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสี่ บวกด้วย หกสิบสองจุดหนึ่ง นะคะ ลองสังเกตว่าจำนวนแรกจุดหนึ่งเก้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสี่ คือทศนิยมสองตำแหน่ง และ หกสิบสองจุดหนึ่ง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นที่คุณครูบอกเสมอวาง อะไรให้ตรงกันคะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ และนำมาบวกสามจำนวนปกติเลยนะคะ สังเกตว่าหนึ่ง ทำไมมีแค่หนึ่งตัวเดียวเพราะหนึ่งอยู่ในหลักส่วนสิบถูกไหมมันตรงกับหนึ่งที่เป็น สอง สองร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า หนึ่งก็อยู่ในหลักส่วนสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสี่ แปดก็อยู่ในหลักส่วนสิบ หกสิบสองจุดหนึ่ง หนึ่งก็อยู่ในหลักส่วนสิบเพราะฉะนั้นคุณครูวางหลักให้ตรงกัน เราสามารถใส่ศูนย์ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มวางปกติเรามาเริ่มบวกปกติผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งสาม มายังไงนะคะ บวกหลักขวาสุดก่อนเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่งถูกไหมคะหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งเจอจุดใส่จุดปกติค่ะ แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามบวกสองเป็นสิบห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งที่ทดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สามบวกห้าเท่ากับแปดบวกด้วยหกเท่ากับ สิบสี่บวกที่บวกอีกหนึ่งที่ทดก็เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะคะทีนี้ก็บวกสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะคะดังนั้นตอบ สี่ร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งสาม ค่ะ ต่อไปนะคะข้อสองใหญ่อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะจงเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อันนี้คือนักเรียนสามารถตอบแบบฟรีสไตล์ได้เลยนะคะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า บวก เจ็ดจุดห้าแปดสาม มากกว่า ยี่สิบสาม จุดหนึ่งห้า บวกอะไรคะ นักเรียนสังเกตว่า ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า เหมือนกันถูกไหม ถูกไหมคะ บวก เจ็ดจุดห้า ข้างหน้าบวก เจ็ดจุดห้าแปดสาม ข้างหลังบวกอะไรอะคะ ที่ น้อยกว่า ข้างหน้าถูกไหม เพราะเขาบอกว่า ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า บวก เจ็ดจุดห้าแปดสาม มากกว่า ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า บวกอะไรคะ เราสามารถใส่จำนวนนับอะไรก็ได้อ่ะคุณครูยกตัวอย่าง เจ็ดจุดห้าแปดสอง นักเรียนสังเกตว่าแค่ หลักส่วนพันน้อยกว่าหนึ่งตำแหน่งถูกไหมน้อยกว่าหนึ่งจำนวนใช่ไหมคะน้อยกว่าหนึ่งก็ มันก็หมายความว่าด้านหน้ามากกว่าด้านหลังแล้วนะคะนักเรียนอาจจะใส่ สี่ใส่ห้าใส่สองอะไรอย่างนี้ก็ได้ สองจุดสี่ห้าแปด อย่างนี้ก็ได้นะคะใส่ได้เลย ให้ตรงกับความเป็นจริงนะคะอันนี้มีห้าข้อนักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ